สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อิงสเลพิเชษเลขาธิการสมาคมวอลเลย์บอลกัมพูชา เตรียมจัดตั้งวอลเลย์บอลลีกในเขมรโดยด่วน หวังปูทางไปสู่ VNL หลังโดนเขมรโซเชียลรุกหนัก พร้อมตั้งคำถามทำไมทีมชาติตัวเองไม่ได้ไปแข่งรายการ AVC Challenge Cup นายอิงสเลพิเชษออกมาชี้แจงว่า ตนนั้นได้สอบถามไปทาง FIVB แล้ว สาเหตุที่ไม่ได้ไปแข่งก็คือ กัมพูชาไม่มีรายการแข่งขันในระดับนานาชาติ ไม่มีอันดับโลก และไม่มีลีกวอลเลย์บอลภายในประเทศ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า จัดแข่งกินขี้สิเขมรน่ะต้องได้แชมป์โลกตลอดกาลถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ใครจะไปแข่งกับมึง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าก้าวทีละก้าวนะจ๊ะเขมรเพื่อนรัก สนามวอลเลย์บอลน้ำลดหรือยังจ๊ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า หวังว่าทางไทยคงไม่ไปช่วยอะไรนะจำไว้วันที่พวกนี้น่ะ มันไล่ไทยกลับบ้านด้วย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสรุปคือไม่มีอะไรเลยนอกจากเหรียญเงินซีเกม1เหรียญ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าน่าเป็นห่วงนะ น่าจะเปิดโรงเรียนฝึกนักกีฬาก่อน ได้ดูแข่งซีเกมแล้ว เห็นการเซตบอลยังไม่เป็นเลย วอลเลย์บอลชายน่ะวิธีเล่นกติกายังไม่สากล ด้วยความเป็นห่วงนะ และนับถือ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าน่าอับอายเป็นถึงเลขาธิการ แต่ไม่รู้จุดๆๆถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าต้องไปขอความอนุเคราะห์จากท่านนายกสมาพันธ์กุนขแมร์เอสเลแห่งเครมโบเดียให้มาช่วยผลักดัน เพราะท่านน่ะมันรวยมาก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ามันคงคิดว่าไทยน่ะได้แชมป์ มันเคยชนะไทย มันคงจะได้แชมป์บ้าง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ดีครับ เริ่มออกมาจากโลกส่วนตัวมาดูโลกภายนอกบ้าง ว่ากว่าจะมีอะไรได้น่ะต้องสร้างกันขนาดไหน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่น่าจะใช่เหตุผลนะ ที่จริงน่ะคือไม่มีจารึกบนกำแพงเขมรเลยไม่ได้แข่งระดับโลก ถ้ามีน่ะเขมรอวดชาวโลกไปแล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าทำเหมือนทำกับมวยไทยสิ ก๊อปกติกาไปแล้วตั้งชื่อกีฬาใหม่ แล้วหาประเทศสมาชิก พอจัดแข่งน่ะก็เหมือนได้แข่งกับนานาชาติแล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เป็นประเทศที่ผู้คนน่ะเสลอมาก สันดานเสียสุดๆ พอความเจริญเพิ่งเข้าถึง ก็เหมือนพวกคนป่าไม่เคยเจออารยธรรมใหม่มาก่อน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าโถ ฝีมือ กึกกือ จุกจ้อยขนาดนั้นน่ะ ขนาดทีมชาติของมึงน่ะ แข่งกับเด็กมัธยม มึงยังแพ้ ริจะไปแข่ง VNL มึงไม่ได้เมาใช่ไหมเหมน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ไม่สามารถขโมยกันได้ ไม่อย่างนั้นทำไมเวลาประเทศไทยเปิดร้านซูชิและญี่ปุ่น ถึงยังไม่ลืมวิธีทำซูชิ หรือไทยทำพิซซ่าขาย แต่ที่อิตาลีก็ยังมีพิซซ่าต้นกำเนิดอยู่ ไม่ได้หายไปไหน ที่สำคัญประเทศไทยยังต่อยอดการทำซูชิหน้าแปลกๆ หรือพิซซ่าหน้าแปลกๆ ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้อีก หรือวัฒนธรรมการแต่งกาย คนไทยมากมายก็เอาชุดกี่เพ้าหรือชุดกิโมโนมาใส่ แต่คนจีนก็ยังมีชุดกี่เพ้า คนญี่ปุ่นก็ยังมีชุดกิโมโนใส่กันอยู่ และไม่เห็นประเทศเหล่านี้จะมาทวงว่าเป็น original เลย เขมรบอกว่าไทยขโมยมา แต่สมองคิดหรือไม่ว่าทำไมตัวเองถึงทำไม่ได้มาตั้งแต่แรก ทำไมต้องมาขอให้ครูไทยไปสอนโขน ทำไมต้องสั่งซื้อชุดไทยโบราณจากร้านของประเทศไทย ทำไมถึงทำกันเองไม่ได้ เพราะไม่มีมาตั้งแต่แรกไง และมโนว่าไทยปล้นไปขโมยไป สมองคิดได้แค่นี้หรือ ประเทศไทยให้เกียรติเจ้าของเดิมเสมอ และมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆ เช่น ซูชิที่มีหน้าแปลกๆ เฉพาะในประเทศไทย และญี่ปุ่นก็รับวัฒนธรรมไทยไปเช่นกัน จึงมีการทำซูชิหน้าต้มยำกุ้ง ซูชิหน้าแกงเขียวหวาน ทั้งไทยและญี่ปุ่นไม่เคยทะเลาะกันในเรื่องพวกนี้ เพราะรู้ดีว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆ ให้เป็นไปตามยุคตามสมัย คนที่ได้รับประโยชน์ก็คือทุกๆคน ถ้ากัมพูชานั้นมีสมอง จะคิดได้ว่าไม่ควรจะเคลมวัฒนธรรมไทย แต่ควรให้เกียรติ เช่น เมื่อผลิตออกมา ออกแบบชุดใหม่ๆ ออกมาแล้วบอกว่า ได้แรงบันดาลใจมาจากชุดไทย เผลอๆน่ะ ประเทศไทย ยินดีช่วยโปรโมทแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนๆ ก็จะได้แฟนๆชาวไทยไปช่วยเทคะแนนอย่างแน่นอน แม้แต่ประเพณีสงกรานต์ที่เคลมว่าเป็นของเขมร ทั้งๆที่ของเขมรนั้นเป็นโจรชนำทเมย แล้วมาเปลี่ยนเป็นสงกรานต์แบบไทย หากมีสมองคิดและบอกว่า เป็นประเพณีสงกรานต์ไทย ที่จัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชา ดังเช่นที่ทั่วโลกนั้นเขาทำกัน เหมือนญี่ปุ่น เกาหลี สิงคโปร์ เผลอๆจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มาก กว่าบอกว่าเป็นต้นกำเนิดประเพณีสาดน้ำซะอีก ใครมันจะอยากไปสาดน้ำในซากปลักหักพังกัน มันคนละฟีลเลย ไหนจะกุนขแมร์ถ้าไม่มาเคลมนักชกกัมพูชา ก็สามารถหารายได้ในประเทศไทยได้สบายๆ เมื่อให้เกียรติเขา เขาก็จะให้เกียรติเรา แต่คนเขมรคิดไม่ได้ พยายามทำทางลัด ผลที่ได้น่ะ จึงมีแต่ด้านลบ เป็นตัวตลกของทั่วโลก บอกเลยว่า จะมาสำนึกตอนนี้น่าจะสายไปแล้ว วัฒนธรรมเขมรจะถูกลบไปจากโลกในไม่ช้า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า จริงแท้แน่นอน เพิ่งเคยได้ยินเรื่องของขโมยวัฒนธรรมจากเขมรนี่แหละ มันวิ่งราวไม่ได้เหมือนกระเป๋านักท่องเที่ยวนะเขมร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ดีแล้วครับ ให้มันทำแบบนี้ต่อไปจะได้ไม่เจริญ โลกรู้แต่เขมรไม่รู้ จนไทยติดอันดับโลกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเมืองที่มีคนมาเที่ยวมากที่สุด อาหารไทยติดอันดับ มวยไทยมีแต่คนดูเป็นล้าน ป่านนี้น่ะ อกแตกตายไปแล้วน่ะ ไทยเจริญติดอันดับเขมรไม่พ้นน้ำสักที ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า บทความดีมากเลยครับ ชอบชอบ ไม่รู้เขมรน่ะ มันจะเข้าใจเรื่องเหล่านี้ไหม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ตามหลังไทยเราแสนล้านภพแสนล้านชาติ กระแดะอยากห่มผ้าสบายเป็นอเจ้า ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ขออนุญาตถาม มีใครรู้บ้างว่าในเขมรมีธุรกิจอะไรบ้างที่เป็นของเขมรโดยตรง เช่น ธุรกิจส่งออกหรือธุรกิจภายในประเทศ ไม่เอาธุรกิจท้องถิ่นนะ เราลองดูแล้วน่ะ ไม่มี หรือหาไม่เจอก็ไม่รู้ ที่เจอน่ะก็มีแต่ต่างชาติถือหุ้นเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น แรกคอมเมนต์ว่า ถามไม่มีเขมรคนไหนตอบได้สักคน ว่าตัวเองน่ะขายอะไรเป็นหลัก อะไรส่งออก ไม่หายก็เนียนตอบอย่างอื่น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไปเห็นเม้นหนึ่งถามเรื่องว่า ค่าน้ำมันในไทยเท่าไหร่ เลยตอบไปว่าไทยถูกกว่าเขมรแน่นอน เพราะไทยน่ะมีแหล่งผลิตน้ำมัน และยังส่งไปเขมรด้วยนะ ยกตัวอย่างปตท.ไง เขมรไม่สามารถผลิตน้ำมันเองได้ ยังกล้ามาตั้งคำถามนะ เห็นเงียบไปเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ตอบแทนให้ครับ เม้นนั้นเขาไม่ได้อวด เขามาถาม กับบ่นครับ ราคาน้ำมันเท่าเราหรือแพงกว่า แต่ค่าแรงเขาถูกกว่า เขาใช้ Honda รุ่นเก่ากว่านะแต่แพงกว่าเรา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ายังไงเขาก็แพงกว่าเราหลายบาทอยู่ค่ะ เห็นราคาตามชายแดนข้ามมาเติมฝั่งไทยกัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ภายในประเทศน่าจะเป็นธุรกิจคาสิโน ไม่ก็พวกให้เช่าที่น่ะกับธุรกิจต่างชาติครับ ที่มีพวกนักการเมืองเขมรทำอยู่ส่วนส่งออกแรงงานกับขอทาน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเท่าที่ทราบคาสิโนมีอดีตนักการเมืองไทยบางคนถือหุ้น เรารู้จักดีคนนี้น่ะ เคยเป็นนักร้องในดวงใจหลายคน มาตอนหลังเป็นนักการเมืองท้องถิ่นค่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คาสิโนของคนจีนกับคนไทยครับ มาตอบให้ ถ้าเป็นเจ้าของเองเลยน่ะ 100% ส่วน list ธุรกิจ เดี๋ยวตอบแยกให้ครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าธุรกิจไถเงินนักท่องเที่ยว นับด้วยไหมคะ ธุรกิจนี้น่ะต่างชาติถือหุ้นวงเล็บเงิน ทั้งหมดเลยนะคะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขอทานแรงงานเถื่อนค้ามนุษย์ ปล้น ยาเสพติด การพนันคอลเซ็นเตอร์ แต่ละอย่างน่ะดีๆทั้งนั้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่หรือว่ามีธุรกิจอะไรบ้าง แต่ที่ทั่วโลกน่ะรู้คือนายกของเขมรและครอบครัวมีหุ้นในกิจการในต่างประเทศหลายร้อยล้านเหรียญ ทั้งที่ตัวนายกเองมีรายได้แค่ 13,000 เหรียญสหรัฐต่อปี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเห็นมีอยู่อย่างหนึ่ง ส่งกระสุน BM21 มาให้ไทยตามแนวชายแดน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ส่งออกพนักงานแบกปูนกับเจ้าหน้าที่เรียรายทรัพย์ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มีครับชื่อ Royal Group กัมพูชา เป็นกลุ่มธุรกิจใหญ่ที่สุด เจ้าของเป็นคนเขมร เชื้อสายจีน มีทั้งถือหุ้นใหญ่ในทีวีเขมร มีบริษัทโทรคมนาคม บริษัท ลอตเตอรี่ และรับสัมปทานใหญ่ๆของกัมพูชา เพราะมีเส้นมีสายกับฮุนเซน เป็นบริษัทใหญ่ในเขมรเห็นว่าล่าสุดน่ะซื้อโรงแรมมาบริหารและยังมีหุ้นธนาคารในกัมพูชาด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ